ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับ Sport Active ประจำวันพฤหัสบดี
ครับ
นะครับกับแวดวงเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยนะครับลีกไทยทีมชาติไทยข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการลูกหนังไทยมีมาฝากกันเต็มอิ่มครึ่งชั่วโมงครับกับผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์แล้วก็แมวสมยศแดงยวน
อือหือ ใช่นะครับบทสรุปนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของไทยพรีเมียร์ลีกนั้นเราก็รู้ไปหมดแล้ว
ครับอืม ชัดเจนเอาย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ครับอันดับหนึ่งนะครับเป็นนะครับทีมบุรีรัมย์
นะฮะ
พี อี เอ ที่ฤดูกาลหน้านี้จะใช้ พี อี เอ หรือไม่ไม่ใช้แน่นอนแล้วพอใช้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับจะมีปัญหาอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อ
ไม่ใช่แล้วเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้ว ครับ ถูกต้อง
นะครับอันดับสองก็ชลบุรีนะครับอันดับที่สามนะครับก็เป็นทีมเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ด
ครับ ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้คือสามทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยจริงๆแล้วก็ต้องดูแล้วครับว่าการเสริมทัพฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบุรีรัมย์
ครับ อืม
พี เอ จะมารวมกับบุรีรัมย์
อืม
เอฟ ซี
ครับ
นะแน่นอนขุมกำลังนักเตะมีมากขึ้น
อืม
แต่จะเพียงพอและพอใจคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรหรือไม่
ใช่นะครับ
เมืองทองแชมป์เก่าสองสมัย
อ่า
พลาดการได้แชมป์ไปผมเชื่อว่า
ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ต้องมีการขยับ
แน่นอน
มากมายนะทั้งโค้ชก็ดีทั้งนักเตะก็ดีรวมไปถึงก๊อตล็อบบี้ฟาวเลอร์จะยังอยู่กับทีมไหมจะอย่างไร
ครับ โอ้โห ครับ ดูผลงานผลงานอย่างนี้ถ้าให้อยู่ในผมว่าสุดยอดใจถึงมาก
อันนี้น่าสนใจ คือคืออาจจะอยู่ในแง่ของการเรียกกระแสคนดูแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเมื่อมันมาเราไม่ได้แชมป์
อืม ครับ
คนดูเองอาจจะรู้สึกไม่ดีกับคือผมว่าอาจจะพลาดกับสำหรับการไปตั้งการเป็นกุนซือเร็วไปนิดนึงไง
อืม เออใช่ครับ
ถ้าเป็นแค่นักเตะเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยฟาวเลอร์อยู่ได้แน่
ครับ
นะฮะอืม
ก็เป็นไปได้เพราะเลิกอาจจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมแต่ว่าอาจจะยังเป็นผู้เล่นอยู่
ครับ ก็ต้องรอดูกัน
ก็ต้องติดตามกันดู
ส่วนชลบุรีมีมีข่าวจะซื้อ big name ไหม
ชลบุรีก็เงียบนะครับเพราะว่าตอนนี้พอใจกับดาวรุ่งที่ปลูกปั้นมานะครับหลายคนเลย
อืม ครับ มีดาวรุ่งขึ้นมาทุกปี
ใช่นะครับพุทธินันท์นี่ก็ฟอร์มดี
นะฮะ แบ็คขวาอืม
ใช่ครับบรูนูน
ศรียาเกม
โอ้โหนี่ก็ตัวเล็กนะครับแต่ใจนี่สุดยอดเหมือนคล้ายๆกับเอกพันธ์อินทเสน
นะฮะ ตัวเล็กรถโต อ๋อคล้ายๆกันเป็นเด็กใต้เหมือนกันด้วย
ใช่ตัวเล็กๆเร็วด้วยนะครับ
นะฮะก็
บท
มีอะไรอีกอะบทสรุป
บทสรุปบทสรุปท้ายที่น่าลุ้นของ
อาทีมตกชั้น
ใช่ไทยพรีเมียร์ลีกนี่ตรงนี้ต้องลุ้นอีกหนึ่งทีมนะครับเพราะว่าอีกสองทีมมันตกไปแล้วนะครับก็คือศรีราชา
อืม ครับ อืม
เอฟ ซี นะครับที่โดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมก่อนหน้านั้นใช่บทสรุปคือจบตั้งแต่วันนั้นมานะครับอีกหนึ่งทีมก็ขอนแก่นนะครับที่ตกไปแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งทีม
กับพิจิตรอ่า ครับ
เอส ซี จีสมุทรสงครามนี้จะอยู่รอดหรือเปล่า
อืม อ่ามีใครบ้างมี เอส ซีจีสมุทรสงครามมีราชนาวีมี
ราชนาวี
ที โอ ที
โอ้โหครับ
สามทีมอาจจะต้อง bye bye ไปหนึ่งตอนนี้ศรีราชากับขอนแก่นเนี่ยโบกมือย้อยย้อยย้อยไปไหม
ใช่ครับ ไม่ไปไม่อยากไปนะครับแต่ว่าทีมนี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้รอแล้ว
<laughs> ไม่อยากไป นะฮะ เออ ครับ
ไม่ใครจะตกหรือใครจะยังไงเราขึ้นมารอแล้วนะครับสามทีม
เออ ครับก็ครบสามทีมแล้วเหมือนกันสำหรับดิวิชั่นหนึ่ง
ใช่ครับ ครับก็มีนะครับทีม
อ่าบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เอฟ ซี นะครับแล้วก็ชัยนาทนะครับและอีกหนึ่งทีมก็เป็น
ครับ
บี บี ซี ยู
ครับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาล่ะครับช่วงนี้เราไปติดตามผลการแข่งขันนะครับทั้งหมดล่าสุดนะครับรวมไปถึงตารางคะแนนของไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็แถมผลฟุตบอล
สามทีม ครับ
เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายที่เตะกันจบเมื่อวานนี้ด้วยครับ ผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงปีใหม่ครับมีเตะกันห้าคู่นะครับโอสถสภาสระบุรีครับเสมอกับ เอส ซี จี สมุทรสงครามศูนย์ประตูต่อศูนย์ชลบุรีเฉือนชนะบางกอกกลาสหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเพื่อนตำรวจครับพ่ายกับอาร์มี่ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งการท่าเรือไทยครับแพ้ศรีราชาหนึ่งประตูต่อสามและบุรีรัมย์ พี เอ ก็เอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ได้ดูไฮไลท์กันไปในช่วงแรกหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตารางคะแนนไทยพรีเมียร์ลีกครับสรุปทีมบนนะครับต้นตารางแล้วก็ทีมท้ายตารางมาฝากกันนะครับแชมป์นั้นเป็นแน่นอนแล้วครับบุรีรัมย์ พี เอ นะครับมีแปดสิบสี่คะแนนยังเหลือเกมการแข่งขันอีกหนึ่งนัดครับชลบุรีเตะจบไปแล้วนะครับไม่มีเกมการแข่งขันแล้วในฤดูกาลนี้นะครับมีหกสิบเก้าคะแนนได้รองแชมป์นะครับอันดับที่สามครับเป็นเมืองทองนะครับมีห้าสิบเก้าคะแนนครับ ก็สามอันดับนี้ชัดเจนนะฮะส่วนอันดับที่สี่และห้านะครับก็ยังต้องแย่งกันอยู่นะครับในอันดับที่สี่นะครับบางกอกกลาสกับพัทยาทั้งคู่ยังเหลือเกมอีกทีมละหนึ่งนัดครับก็มีห้าสิบคะแนนเท่ากัน ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับขอนแก่นนั้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับศรีราชาอยู่อันดับสิบเจ็ดมียี่สิบแปดคะแนนนะครับ ที โอ ที มีสามสิบคะแนนราชนาวีสามสิบสองคะแนนและ เอส ซี จี สมุทรสงครามมีสามสิบสองคะแนนครับ ไปปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลมูลนิธิไทยคม เอฟ เอ ครับรอบแปดทีมสุดท้ายกันครับช่วงนี้ครับ เกาะติดลูกหนังไทยสัปดาห์นี้นะครับเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับก็เตรียมที่จะฟาดแข่งกันระหว่าง เก้าถึงยี่สิบสอง มกราคมนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองนะครับโดยปีนี้ก็มี ยี่สิบเอ็ด ทีมเข้าร่วมแข่งขันนะครับแบ่งออกเป็น เจ็ด สายสายละ สาม ทีมก่อนจะตัดให้เหลือ สิบหก ทีมเพื่อเล่นรอบน็อกเอาท์ แล้วก็ไล่มาเรื่อยรอบ แปด ทีมรอบรองชนะเลิศจนถึงรอบชิงนะครับโดยคู่ชิงชนะเลิศก็คือทีมแชมป์และรองแชมป์นะครับก็จะได้เลื่อนชั้นสู่ระบบลีกอาชีพดิวิชั่นสองลีกภูมิภาค ในโซนกรุงเทพและก็ปริมณฑลต่อไปนะครับซึ่ง วันแถลงข่าวจับสลากก็มีคุณองค์อาจก่อสินค้าเลขาธิการสมาคมฟุตบอลมาเป็นประธานในพิธีครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับนายวรวีมะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลก็ให้ความพร้อมกับรายการแล้วนะครับออกมายืนยันบอกว่าการแข่งขันปีนี้ครับก็จะมีสี่ชาติระดับโลกเข้าร่วมแข่งขันนะครับมีเดนมาร์กนอร์เวย์และก็เกาหลีใต้จะฟาดแข่งกันที่สนามศุภชลาศัยระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมครับ โดยโปรแกรมเตะนะครับเราก็มีมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ สิบห้า มกราคมนะครับคู่แรก สี่โมงเย็นครับเดนมาร์กพบกับนอร์เวย์แล้วก็คู่เปิดสนามอย่างเป็นทางการไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในเวลา หนึ่งทุ่มตรงครับ จากนั้นเกมนัดที่สองวันที่สิบแปดมกราคมนะครับคู่แรกสี่โมงเย็นเหมือนเดิมเดนมาร์กจะพบกับเกาหลีใต้และ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มตรงครับไทยจะพบกับนอร์เวย์ ปิดท้ายสี่โมงเย็นเกาหลีใต้พบกับนอร์เวย์แล้วก็วันที่ สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มตรงไทยจะปิดท้ายกับเดนมาร์กครับโดยคุณวรวีมกุดีนะครับนายกสมาคมก็หวังว่านักเตะไทยจะมีการขยับมาตรฐานให้เท่าเทียมกับทีมระดับโลกที่เชิญมาเตะนะครับรวมทั้งเป็นหนึ่งในการเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือก ยี่สิบ ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่ไทยจะบุกไปเยือนโอมานในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับงานนี้ครับทีมแชมป์ของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งนี้ก็จะรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ อ่ะอิ่มไหม
อืม
อิ่มไหม
ผมอิ่มมาสามวันเต็มๆครับ
แถมเกาะติดลูกหนังไทยไปด้วยนะฮะก็แน่นอนนะฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทขอนะครับซึ่งจะหาสองทีมขึ้นสู่ดิวิชั่นสอง
อือฮึ ครับ
ในฤดูกาลหน้าโซนกรุงเทพและมหานครเนี่ยจะเตะกันวันที่เก้า
ครับ
มกราคมจะเริ่มต้นถึงวันที่ยี่สิบสองมกราคม
อืม โอ้โหดิวิชั่นสองนี่พูดมัน
นะฮะ
<tsk> ต้องมันไกลนะ มองแล้วโอ้โห มันอยู่บนดาวเลยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ใกล้ๆ
ใกล้เหรอครับ โอ้โหดิวิชั่นสองไปดิวิชั่นหนึ่งไทยพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
อ๋อ ครับ ออกออกกว่าจะถึงไทยลีกมันยาวมันค่อนข้างไกลแต่นึกว่าจากถ้วยขอขึ้นสู่ดิวิชั่นสองเนี่ย
ใช่ ใช่ยะ อืม ครับ
ไม่ไกลเท่าไหร่เรียกว่าสองทีมแชมป์และรองแชมป์ขึ้นสู่ดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพเลยพี่แมว
โอ้โห อืม ใช่ ถือ ถือว่าเป็นบันไดก้าวแรกนะครับคุณแชมป์นะครับ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะขึ้นไทยพรีเมียร์ลีกได้นี่ก็ต้องผ่านหลายด่านเลยนะถ้วยขอไปแล้วนะครับดิวิชั่นสอง
ถูกต้อง อืม
ดิวิชั่นสองชั่วโมงนี้ไม่ง่ายเลยนะ
ต้องคือคือแบ่งโซนก่อน
เออไม่ง่ายนะ
แล้วก็ต้องเข้ามารอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็มาสู่ดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ดิวิชั่นหนึ่งนี่ก็หินทั้งนั้นนะครับโอ้โห
ครับผม
ขึ้นสู่ไทยพรีเมียร์ลีกได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดของทีมแล้วล่ะครับ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาเสนอกันไปแล้วก็คือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะที่จะเตะฟุตบอลคิงส์คัพนะครับนายกสมาคมอย่างคุณวรวีก็ออกมายืนยันแล้วว่าครั้งนี้นะฮะนอกเหนือจากคืออาจจะไม่ได้หวังผลชนะเลิศแต่ขอให้เล่นได้ประทับใจนะครับแล้วก็ต่อกรกับทีมใหญ่ๆให้ได้นะครับเพราะว่าครั้งนี้เราเชิญมาเรียกว่าเป็นทีมใหญ่ๆทีมดังๆระดับโลกเลยทั้งนั้นเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องรอดูผลงานของนักเตะทีมชาติไทยในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพด้วยจะเตะกันวันที่สิบห้ามกราคมเป็นวันเปิดสนาม
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ ใช่นะครับ
ครับ
ก็ปีนี้ก็เริ่มจากก็ของฟุตบอลนี่ของทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมแล้วนะแข่งขันจบจากฟุตบอลคิงครับ
ครับ
ฟุตบอลอีกหนึ่งรายการที่เราต้องลุ้นอยู่ว่าจะผ่านหรือไม่
อืม ครับ
โอมานแล้วผ่านโอมานแล้วต้องไปลุ้นออสเตรเลียกับซาอุอีก
ให้ออสเตรเลียชนะด้วยนะฮะในฟุตบอลโลก
อืม
สองพันสิบสี่รอบคัดเลือกนั่นเองนะครับก็รอติดตามกันละกันแน่นอนทุกวันพฤหัสนะฮะก็มาพบกับพวกเราทั้งสองคนได้นะครับกับแวดวงข่าวสารวงการฟุตบอลไทยอย่างนี้แหละนะครับ
ครับ อืม ครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณกับ Sport Active นะครับทางเอ็ม
อือฮึ
คอท วัน หรือว่า True Vision ช่อง เก้าสิบแปด นะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์พี่แมวสมยศแดงยวนลาไปก่อนครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันได้ใหม่
อ่า
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ